สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับผม วันนี้ผมมีเครื่องเป็นตัวเมนบอร์ด iMac นะครับ เป็น iMac 21 นิ้ว 4K นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว iMac ตัวเล็กนะครับ 21 นิ้วนะครับผม อาการที่มานะครับ ก็จะเป็นอาการ เครื่องติดรหัสนะครับ เครื่องติดรหัสผ่านUEFI นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงเนาะ ติดรหัส UEFI ติดรหัสก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หรือจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม หรือแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าต่างที่ติด EFI นะครับทำให้เราไม่สามารถปลดล็อก รหัสผ่านได้นะครับ อาจจะมีคนมาล็อกรหัสเครื่องเรานะครับ หรือ เราตั้งไว้แล้วจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ ก็จะติดหน้านี้นะครับ เวลาเราจะทำการลง OS ใหม่นะครับ หรือ ในการที่จะบูตเข้า OS ลูกอื่นนะครับ ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ หรือเราจะเปลี่ยนระบบไปใช้เป็นระบบ Boot Camp นะครับ ก็ทำไม่ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าเราติด รหัสผ่านตรงนี้อยู่นะครับ ติด Security ตรงนี้อยู่ทำให้ไม่สามารถจัดการอะไรเกี่ยวกับระบบได้เลย ล้างลง OS ใหม่ก็ไม่ได้นะครับ เลยเป็นปัญหานะครับผมในการที่จะต้องปลดล็อกตัวนี้นะครับ ซึ่งรหัสผ่านเราก็ไม่มีนะครับ เราต้องใช้เครื่องมือนะครับในการปลด รหัสผ่าน EFI ตรงนี้นะครับ จะแยกกับตัวรหัสผ่าน iCloud อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ การปลด อันนี้เขาจะเรียกการปลดว่า EFI นะครับ EFI BIOS นะครับ หรือถ้าเป็นฝั่ง Windows เขาก็จะเรียกว่า รหัสผ่าน BIOS นั่นเองนะครับ ซึ่งจะแยกกันกับรหัสผ่านที่เป็นรหัสผ่านของตัว iCloud นะครับผม จะปลดได้ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีการแก้นะครับ วิธีการแก้เนี่ยเราต้องทำการแกะตัวเมนบอร์ดนะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จากสาขาส่งเข้ามาให้ผมทำการปลดให้นะครับ ก็ส่งมาเฉพาะตัวเมนบอร์ดนะครับ จะได้ เครื่องจะได้ไม่ต้องยกมาทั้งเครื่องนะครับ ยกไปยกกลับนะครับผม อันนี้ก็จะสะดวกสบายนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมก็จะทำการ test ไม่ได้เนาะก็เดี๋ยวให้ส่งบอร์ดไปให้กับทางสาขาเขาลอง test ดูนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของตัว อุปกรณ์หรือชิปนะครับ ที่เราจะต้องทำการแฟลชมานั่นเองนะครับ เม็ด BIOS เนี่ยจะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ เราจะต้องทำการ flash BIOS นะครับผมเพื่อที่จะแก้ในอาการนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเค เราต้องทำการแก้นะครับ ในส่วนของตัวเม็ด BIOS ตรงนี้นะครับ เราต้องทำการยกออกมานะครับ ยกเนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์คือ hot air นะครับ ตัวเป่าลมร้อนนะครับ แล้วก็ หัวแรงนะครับหัวแรงก็ต้องใช้นะครับ ยกตัวชิปตรงนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์MIX นะครับ ชิปเบอร์ MIX ถ้าดูตรงนี้นะครับก็จะมีชิปนะครับอันนี้ก็จะเป็นชิป BIOS นั่นเองนะครับ ตรงนี้ ด้านใต้ก็จะมีขาตะกั่วนะครับอยู่9ขานะครับมีฝั่งละ4แล้วก็มีตรงกลาง1ขานะครับอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อวินบอลนะครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เราต้องใช้นะครับเราก็จะต้องใช้ตัว RT809F นะครับตัวนี้นะครับผมต่อเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับผ่านสาย ตรงนี้นะครับสายหัวปรินเตอร์นะครับที่เอาไว้เสียบกับตัวปรินเตอร์เนาะเสียบ ตัวนี้ผ่านเข้าเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวบล็อกนะครับที่เอาไว้ใส่ตัวชิปที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับชิปเม็ด BIOS นั่นเองนะครับ พอต่อเข้าเครื่องแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้โปรแกรมด้วยนะครับผมในการแฟลช เป็นการแฟลชเขาเรียกว่า flash Clear Me นะครับ Clear Me หรือ Clear Part นั่นเองนะครับตัวโปรแกรมที่เราใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ RT809F นะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยนะครับ Smart นะครับกด Smart ก่อนให้มันเจอชิปก่อนนะครับถ้าไม่เจอชิปมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นเจอชิปเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่าโอเคแบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะขึ้นตัว Serial ของตัว BIOS นะครับขึ้นโอเคนะครับผม ทีนี้เราก็มากด read ก่อนเก็บไฟล์เดิมไว้ก่อนนะครับวันนี้ผมก็เก็บไฟล์เดิมไว้นะครับอันนี้นะครับผม ส่วนด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ใหม่นะครับไฟล์ใหม่ผมก็จะเป็นตัวไฟล์ unpass นะครับที่เอาไว้ ปลดล็อกรหัสผ่านนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ เลือกนะครับ ที่เก็บไฟล์นะครับผมก็จะเก็บไปทางด้านนี้นะครับเราก็เลือกตัว ไฟล์ที่เป็นตัว unpass นะครับ unpass.bin นะครับอันนี้ พอเสร็จแล้วก็กดโหลดไฟล์นะครับเข้าไปที่ตัวชิปได้เลยนะครับ พอโหลดเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะ ลบตัวของเดิมออกนะครับผม erase success นะครับแล้วก็ start writing นะครับอันนี้ก็จะเป็นการเขียนนะครับ
อ๋อป่วยอยู่นี่หว่าอุ้ยแผล22
พอเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการ verify อีกทีหนึ่งนะครับตรวจสอบอีกทีหนึ่ง นี่ก็ หลังจากนั้นก็จะเสร็จสมบูรณ์ตามขั้นตอนนะครับ แล้วเราก็นำเม็ด BIOS กลับมาวางไว้ที่เดิมนะครับเครื่องก็จะสามารถเข้าหน้า OS ได้เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะสามารถบูตเข้าหน้า OS ได้นะครับเหมือนเดิมแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นเม็ด BIOS นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนคร่าวๆนะครับสำหรับ การ ปลด UEFI นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
จบไปงานจบงานไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะนำบอร์ดตัวนี้นะครับให้กับทางสาขาเขาลองประกอบดูนะครับแล้วก็ ลอง test ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าผ่านปกติเลยไหมไม่ติดรหัสผ่านแล้วก็สามารถส่งเครื่องให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ โอเคถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีเครื่องในอาการนี้นะครับติดล็อกลูกกุญแจนะครับสามารถส่งเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น MacBook นะครับเป็นiMac นะครับก็รับปลดนะครับผมMac mini ก็รับนะครับผม โอเค ยังไงก่อนจากไปนะครับ ช่างเป้ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ร้านก็จะมีทั้งหมด 10 สาขาด้วยกันนะครับ สามารถไปดูตำแหน่งหน้าร้านนะครับ บนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถเข้า contact นะครับ บนหน้าเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับ สวัสดี